โอเคครับ อยู่กับผมเอง poom101 นะ วันนี้ผมก็ทำ Q&A นะครับนะ เริ่มจากเกม EQZ ก่อนนะครับ What the hell เหี้ยอะไรวะเนี่ย โคตรเยอะ คำถามหนึ่ง ชอบกินอะไร ผมชอบกิน กุ้งชุบแป้งทอดครับ ข้อ2ชอบดื่มน้ำอะไร น้ำโค้ก ใช้แอปตัดต่ออะไร CapCut ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ ไม่รู้ไม่รู้ไม่บอกไม่บอก กินข้าวยัง กินแล้ว รู้สึกยังไงกับ150ซับ สุดยอดมาก ลงคลิปไปไหนบ้าง ไม่บอก ไม่บอกครับไม่บอก Q&A ฉลองต่อไปอีกกี่ซับ ไม่บอกครับไม่บอก ละครทุกจักรวาลมีกี่คน จำไม่ได้ ใครคือแรงบันดาลใจคุณ คือแรงบันดาลใจผมเหรอพัสโล เป้าหมายต่อไปคืออะไร ทำแอนิเมชันแบรตัวไลท์ทุกจักรวาลมีกี่คน ไม่บอกครับจำไม่ได้กูจำไม่ได้เก่งคณิตไหมไม่เก่งชอบเรียนวิชาอะไรศิลปะเล่นเกมอะไรบ้างยังไม่รู้บอก ไม่ครับปิดเทอมยังปิดเทอมแล้วชอบเล่นแบบอะไรมากที่สุดใน Roblox Blox Fruits อยากทำอาชีพอะไรอะไรถ้าไม่ใช่ YouTube TikToker ชอบฟังเพลงไหมชอบอยู่ชอบกินผลไม้อะไรแอปเปิลกับกล้วยแล้วก็องุ่น อยู่อำเภออะไรอำเภออะไรวะอำเภอเมืองอะไร ชอบของหวานไหมชอบ ชอบเปรี้ยวหรือมันหรือจืดหรือเค็มหรือหวาน หวานแล้วกันแบตในมือถือตอนนี้เหลือกี่เปอร์เซ็นต์30ของคาวหรืออะไรวะของคาวหรือของหวานอันไหนชอบอันไหนมากกว่ากันเอาของหวานแล้วกันผมชอบกินหวานชอบดู YouTube ช่องไหนมากสุดในเวลาว่างคือช่องไหน ไม่มีช่องไหนพิเศษดูแบบดูหลายช่องอยู่ เพื่อนหรือแฟน อันนี้เลือกยากนะแต่ผมเลือกเพื่อนแล้วกันเพราะผมไม่มีแฟน นอนกี่ทุ่ม ผมไม่บอกครับ เวลาไปเรียนชอบเอาของอะไรไป อะไรไปวะ เออ ไม่มี ไม่น่ามีอะไรเป็นพิเศษนะ เดี๋ยวที่อะไรอันนี้อะไรวะ คลิป Q&A เสร็จต่อไปคือคลิปอะไรแอนิเมชันแน่นอน โอเคเติมเกมเราบอกไหมเติมสิครับถ้าผมไม่เติมผมจะมีตัวอย่างนั้นเหรอแบบตัวเขียวๆมังกรเขี้ยวกุดนะ ทำอะไรก่อนที่จะมาทำ YouTube เป็น TikToker เลยกันแต่ผมไม่บอกช่อง TikTok หรอกครับ ตอนนี้ทำ YouTube ได้เงินไหม ไม่ ใครบ้างที่จะทำคลิปด้วยกันอีก น่าจะรับเตอร์01นะครับ เป้าหมายของคุณคืออะไร10,000ซับไม่ก็แสนซับ เปิดหน้าตอนไหน ไม่บอกเขาไม่บอก ชอบหนังเรื่องอะไรมากสุด หนังเรื่องอะไรมากสุดเหรอผมนะผมชอบแบบ อะไรวะอเวนเจอร์แล้วกัน ปีนี้เท่าไหร่14สูงเท่าไหร่170กว่าๆน้ำหนักเท่าไหร่จำไม่ได้ทำ short หรือคลิปมากกว่ากันทำคลิปมากกว่าดิครับรออะไรมีความสามารถพิเศษไหมน่าจะมีนะทำแอนิเมชันไม่รู้ว่าเป็นความสามารถพิเศษหรือเปล่าจะมีตัวละครใหม่ไหมมีรู้สึกไงปี2024อ๋อดีเงินหรือทองเอาเงินแล้วกันผ่อนหรือจ่ายสดผมว่าจ่ายสดแล้วกันไม่ได้จบไปรถหรือบ้านบ้านครับถ้าไม่มีบ้านจะอยู่ยังไงบ้านหลังนึงกับหรือคอนโดผมว่าบ้านหลังนึงแล้วกัน
คอนโดแบบผมคิดว่าบ้านน่าจะกว้างกว่าคอนโดนะน้ำหรือน้ำอัดลมส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนชอบกินน้ำอัดลมนะครับแต่ผมว่าน่าจะเอาน้ำดีกว่าเพราะว่ามันมีประโยชน์ถ้ากูแดกโค้กมากเกินไปกูว่ากูตายแน่เลยอะหวยหรือหุ้นเอาหุ้นแล้วกันหวยแม่งถูกยากไอ้เหี้ยมาต่อไปชอบทำอะไรตอนว่างดู YouTube Q&A คิดว่าครัวตัวเองยาวไหมเชี่ยอะไรเนี่ยคำถามเหี้ยอะไรวะเนี่ย What the เมอไม่บอกแล้วกันไอ้เหี้ยคุณเป็นเกย์ไหมชายแท้ครับ